ปราสาทชั้นที่สาม หรือมณเฑียรชั้นที่สาม นะตรงนี้เขาเรียกว่าซุ้มประตูหรือซุ้มทวาร เขาแกะสลักเป็นรูปเทพเจ้าตามศาสนาพราหมณ์ดู เราเห็นเป็นต้นไม้ต้นไม้เนี่ยไม่ใช่ต้นไม้นะ ฟุตบอลเขาเรียกว่าภูเขาพระสุเมรุอ่านะก็จะมีรูปเทพเจ้าหลายๆอย่างอย่างที่เห็นนั่น เป็นรูปเต่าหรือกูระมากูระมาวตารที่เขาเรียกตามลัทธิศาสนา
หมายความว่าอะไรคะตา
หมายถึงเต่าคือพระนารายณ์ท่าน อวตารลงมาเป็นเต่าลงมาช่วยค้ำจุนโลกมาช่วยเหลือพวกคนละโลกไว้
สำหรับชาวศรีสะเกษบางคน เทวาลัยบนภูผาสูงแห่งนี้
ไม่แตกดับสลายเอาเอาเข้ามาเข้ามามาดู
คือสถานที่คุ้นเคย
มาดูใกล้ๆมาชัดๆปราสาทชั้นที่สามหรือมณเฑียรชั้นที่สามมีหลายหับหลายห้องและตาจะพาชมทุกแห่งนี่เห็นไหมหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยประหลาดไหมทำไมเขาทำได้เอาเข้าไป
จนเสมือนเป็นบ้านของตนเอง
เรามาถึงชั้นที่สี่แล้วนะแต่ก็ตาจะเล่าให้ฟัง เมื่อห้าสิบปีมาแล้ว
อาจารย์สุธีมัคควิมาน
ตากับปู่
อดีตครูประชาบาลสายเลือดศรีสะเกษ
กับญาติญาติพี่น้องก็มาถึงที่นี่ พอมาถึงที่นี่แล้ว
ผู้เกิดและเติบโตในอำเภอกันทรลักษ์
คุณพ่อบอกว่า นายสุธี
ตั้งแต่ครั้งเมื่อปราสาทเขาพระวิหาร
พรรคพวกเขาเดินทางกันมานี่ก็เหนื่อยลอง
เคยอยู่ในพื้นที่อำเภอนี้มาก่อน
แต่งเพลงเขาวิหารนี่แหละร้องให้พรรคพวกฟัง
จากกาลเวลาในวัยเยาว์เมื่อกว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา เมื่อคุณปู่ของอาจารย์พาขึ้นมาเที่ยวชมปราสาทใหญ่ณจุดพรมแดนไทยกัมพูชาแห่งนี้ ผ่านคืนวันแห่งความขัดแย้งว่าใครควรจะเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ครอบครองเขาพระวิหาร ผ่านช่วงเวลาของสงครามอันดุเดือดรุนแรง จนเทวาลัยต้องถูกปิดตายนานนับทศวรรษ กระทั่งวี่แววแห่งสันติภาพในกัมพูชาก่อรูปใกล้เป็นจริงขึ้น เทวาลัยศักดิ์สิทธิ์เปิดต้อนรับผู้ใฝ่ใจในงานศิลปะสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของมนุษยชาติอีกครั้ง
ว่ามหามณเฑียรชั้นที่สี่แล้วนะบอลเอาฟังตาจะเล่าให้ฟังตาก็รู้เรื่องอย่างนี้มาจาก คุณพ่อของตานี่อีกเหมือนกันหรือปู่อีกหรือพวกเธอต้องเรียกว่าปู่ทวดนะเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคนถิ่นนี้และท่านมาประจำที่นี่บ่อยๆมาเยี่ยมเยียนมาสำรวจที่นี่บ่อยๆเพราะ
ภายใต้ร่มธงแห่งชาติกัมพูชาเหนือเทวาลัย อาจารย์สุธีมัคควิมาน ในฐานะคุณตาของหลานๆในวันนี้ กลับเล่าขานตำนานแห่งภูผาและมหาปราสาท
ตาเองก็รู้เรื่องจากคุณพ่อจากคุณปู่ ก็เลยนำมาเล่าให้ฟัง
เสมือนนี่คือศาสนสถานอันมิจำกัดขอบเขตทางเชื้อชาติ
ตรงนี้ก็เรียกว่ามหามณเฑียรชั้นที่สี่ เป็นชั้นสูงสุดในเขาพระวิหารแล้วนะ
ภาษา และศรัทธาในลัทธิความเชื่อใดๆเป็นการเฉพาะเลย
ปราสาทนี่เขา สร้างมาทำไมเหรอคะคุณตา
โอ้สมัยนั้นพวกเจ้าใหญ่นายโตหรือผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่เขาต้องสร้างไว้เป็นที่อยู่อาศัยด้วยเป็นที่บูชาพระเจ้าของเขาด้วยพระเจ้าของเขานี่ก็มีพระอินทร์พระพรหมยมยักษ์เขาเรียกว่าพระอิศวรนี่ตามรูปที่เราเดินมาเมื่อกี้ใช่ไหมมีพระอิศวรพระนารายณ์นี่เรียกว่า เทพพระเจ้าในศาสนาพราหมณ์ไงล่ะ
ภาพถ่ายทางอากาศแสดงให้เห็นแนวเทือกเขาพนมดงรัก หรือพนมดองแรกในภาษาเขมร ทอดตัวเหยียดยาวเป็นพรมแดนธรรมชาติแบ่งอาณาเขตประเทศไทยกับกัมพูชา พื้นที่ราบต่ำทางทิศใต้คือดินแดนกัมพูชาที่เรียกกันว่าที่ราบเขมรต่ำ ส่วนประเทศไทยอันหมายถึงพื้นที่อีสานตอนใต้ตั้งอยู่บนที่ราบสูงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของที่ราบสูงโคราช ณ บริเวณหน้าผาสูงชันแห่งหนึ่งของเทือกเขาพนมดงรัก ที่เรียกกันว่าผาเป้ยตาดี คือชัยภูมิประดิษฐานเทวาลัยล้ำค่าของโลกนามปราสาทเขาพระวิหาร ท่ามกลางผืนป่าบนหน้าผาสูง ปราสาทเขาพระวิหารซ่อนตัวเองอย่างกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติมาเนิ่นนานนับพันปี ศิลาจารึกเป็นภาษาขอมโบราณที่กรอบประตูทางเข้าองค์ปรางประธาน คือหลักฐานสำคัญที่สุดที่คลายปมปริศนาในใจชนรุ่นหลัง ว่าอะไรคือแรงผลักดันให้มนุษย์มีพลังวิริยะอุตสาหะ ก่อร่างสร้างปราสาทด้วยศิลาทรายขนาดมหึมาไว้บนผาสูงได้ยิ่งใหญ่ปานนี้ การก่อสร้างศาสนสถานคือความทะเยอทะยานอันสูงสุดของมนุษย์ ที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้า ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีบิดาแห่งวิชาการศิลปะสมัยใหม่ของไทยกล่าวไว้ในงานเขียนของท่าน จารึกปราสาทเขาพระวิหาร ถูกถอดความให้เป็นที่ประจักษ์ว่า เทวาลัยแห่งนี้เริ่มสร้างในราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า หรือราว หนึ่งพัน ปีมาแล้ว โดยองค์พระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรขอมโบราณนามว่าพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง เพื่อถวายเป็นทิพยวิมาน หรือที่ประทับบนโลกมนุษย์แด่องค์พระศิวะ หรืออีกพระนามหนึ่งคือพระอิศวรตามความเชื่อในลัทธิไสยวนิกาย อันเป็นลัทธิหนึ่งในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู ซึ่งอาณาจักรขอมโบราณรับอิทธิพลความเชื่อจากวัฒนธรรมอินเดีย ความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ยึดมั่นในองค์พระศิวะ พระวิษณุและพระพรหม ในฐานะที่เป็นเทพเจ้าทั้งสามผู้สร้างและดูแลคุ้มครองโลกให้มวลมนุษย์ แต่โดยเฉพาะลัทธิไสยวนิกาย จะนับถือองค์พระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุด ศรีศิขเรศวรจึงเป็นอีกพระนามหนึ่งของปราสาทเขาพระวิหาร อันมีความหมายว่าผู้เป็นใหญ่แห่งขุนเขา ตามนัยยะของคำว่าสิขร เมื่อมารวมกับคำว่าอิศวร ศรีศิขเรศวรจึงเป็นเสมือนสัญลักษณ์แห่งความทะเยอทะยานอย่างสูงสุดของกษัตริย์ขอมโบราณ ที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อองค์ศิวเทพโดยแท้ พระวิษณุกวนเกษียรสมุทรเพื่อประทานความชุ่มชื้นแก่มนุษยโลก พระวิษณุอนันตสายินหรือทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ แม้จะปรากฏภาพเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระวิษณุและเทพเจ้าองค์อื่นๆของฮินดู จำหลักอยู่ตามกรอบประตูทั่วไปในเทวาลัยเขาพระวิหาร แต่ภาพจำหลักที่หน้าบันองค์ปรางประธานแห่งนี้ ก็ยืนยันความเป็นเทวาลัยแห่งองค์พระศิวะอย่างเด่นชัด นี่คือภาพจำหลักศิวะนาฏราช
แล้วที่น่าสนใจก็คือว่าตรงหน้าบันของ มณฑปนั้นเป็น รูป ศิวะนาฏราชนะฮะซึ่งเป็นปางที่สำคัญปางหนึ่งของพระศิวะนะฮะพระศิวะในท่าร่ายรำหนึ่งในร้อยแปดท่านะฮะที่ทำให้ เกิดวิชานาฏศิลป์ขึ้นมาแต่ว่าใน เทพปกรณัมของ ฮินดูพราหมณ์นั้นถือว่าการร่ายรำของพระศิวะนั้นคือทำให้จักรวาลและโลกนี้หมุนไปนะฮะเปลี่ยนยุคไป ตามยุคที่มีในความเชื่อของ ฮินดูพราหมณ์ครับ ใน
ดร.ชาญวิทย์เกษตรศิริ
กัมพูชา หรือว่าในชวานะครับ
คณบดีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
จะเป็นวิธีการที่เขาเรียกว่า anastylosis
เป็นนักประวัติศาสตร์อีกท่านหนึ่งที่ทุ่มเทความสนใจศึกษาเรื่องราวของปราสาทเขาพระวิหาร
คือรื้อ หินทั้งหมดที่พังเนี่ยออก นะแล้วเอามาศึกษาว่าหินแต่ละก้อนเนี่ยอยู่ตรงไหนจะต่อกันอย่างไรนะครับเอกลักษณ์ของเขาพระวิหารคือการวางผัง
อย่างต่อเนื่อง
หรือที่เรียกว่า planning เนี่ยนะฮะเป็นการวางผังที่เอาเทวสถานนะฮะขึ้นไปไว้สุดยอด ตรง ยอดหน้าผาใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็วางผังที่ให้มีทางเดินมีโคปุระมีปราสาทหลังต่างๆเนี่ยค่อยๆเดินขึ้นไปจนกระทั่งถึงจุดสุดยอดอันนี้ผมว่าเป็นความสำเร็จอันยอดเยี่ยมเลยของเขมรโบราณ อาจจะพูดได้ว่า เขมรโบราณมีวิชา ภูมิสถาปัตยกรรม คือไม่ใช่เพียงแต่สถาปัตยกรรมนะฮะแต่เอาภูมิประเทศ รอบด้านเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบของสถาปัตยกรรมนี้ ผมในฐานะที่ เรียนประวัติศาสตร์โบราณคดีแล้วก็เป็นผู้ที่ชอบเที่ยวนะฮะท่องเที่ยวมาเป็นเวลานานเนี่ยผมคิดว่าปราสาทเขาพระวิหารนั้นในแง่ของการวางผังนั้น เยี่ยมที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เทียบเท่ากับ วิหารพาเทนอนในกรุงเอเธน หรือบางทีเนี่ยนะฮะผมคิดว่าอาจจะวางได้ดีกว่ากรีกด้วยซ้ำไป ในทัศนะส่วนตัวนะฮะ
ภาพวาดจำลองจากเขาโครงที่เหลืออยู่ของปราสาทเขาพระวิหาร เป็นความพยายามที่จะถ่ายทอดให้โลกในปัจจุบันได้ประจักษ์ว่า หากเทวาลัยศรีศิขเรศวรอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วควรจะเป็นอย่างไร นี่คือกลุ่มอาคารของปรางประธานปราสาทที่ตั้งอยู่ณจุดหน้าผาเป้ยตาดีความสูง หกร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง แต่นี่ก็คือพื้นที่สำคัญเพียงส่วนเดียวของปราสาทเขาพระวิหาร ที่มีจุดเริ่มต้นนับแต่บันไดหินขั้นแรก ณบริเวณเชิงเขาพนมดงรัก แล้วมีสิ่งก่อสร้างทางศาสนาทอดยาวจากทิศเหนือจรดทิศใต้ เป็นระยะทางยาวถึง แปดร้อยห้าสิบ เมตร หรือเกือบ หนึ่ง กิโลเมตร โคปุระหรือซุ้มประตูเป็นจุดหยุดพักของศาสนิกชน ผู้มีอุตสาหะเดินขึ้นมายังเทวาลัย ด้วยดวงจิตอันนอบน้อมต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ปราสาทหรือมณเฑียรคือที่ซึ่งองค์พระเจ้าแผ่นดินขอม หรือพราหมณ์ผู้ทรงศีลผู้แทนพระองค์ กระทำพิธีบูชาบวงสรวง แสดงคารวะแด่องค์ศิวเทพ ภาพจำหลักเรื่องราวของพระศิวะ สะท้อนความวิริยะของสถาปนิกขอมโบราณ พร้อมๆกับการเป็นสัญลักษณ์กล่อมเกลาจิตวิญญาณแห่งอาณาราษฎร ให้หลอมรวมเป็นจุดเดียวที่องค์ศิขเรศวรละครอิงประวัติศาสตร์ศรีพฤทเทศวร ในงานเทศกาลดอกลำดวนบานของจังหวัดศรีสะเกษ นอกจากสะท้อนให้เห็นถึงอดีตอันรุ่งเรืองของจังหวัดเก่าแก่แห่งดินแดนอีสานตอนใต้แห่งนี้แล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงความเกี่ยวพันกันระหว่างเมืองศรีสะเกษกับเทวาลัยศรีศิขเรศวรหรือปราสาทเขาพระวิหารอย่างลึกซึ้งนี่คือปราสาทสระกำแพงใหญ่ เทวาลัยสมัยขอมอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย ณ อำเภออุทุมพรพิสัย ห่างจากตัวจังหวัดศรีสะเกษไปทางทิศเหนือ ราว ยี่สิบหก กิโลเมตร ที่นี่นักโบราณคดีได้สำรวจพบศิลาจารึก มีข้อความระบุว่า ปราสาทสระกำแพงใหญ่ มีชื่อเรียกตามธรรมเนียมแห่งราชสำนักขอมโบราณว่า กัมมระเตงชคตะศรีพุทเทศวร มีความหมายถึงองค์ศิวะเทพผู้เป็นใหญ่แห่งพื้นราบอันอุดมสมบูรณ์ มีความเกี่ยวพันกับศรีศิขเรศวรหรือพระศิวะผู้เป็นใหญ่แห่งขุนเขา อันหมายถึงปราสาทเขาพระวิหาร ด้วยพระในจารึกยังระบุว่า พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งกษัตริย์ขอมผู้ทรงสถาปนาเขาพระวิหาร ได้ทรงมอบหมายให้ทิวากรบัณฑิต พราหมณ์ผู้ดูแลปราสาทเขาพระวิหารเป็นผู้แทนพระองค์ ในการอัญเชิญองค์ศิวเทพมาสถิตยังเทวาลัยศรีพฤทเทศวร ศาสนสถานในลัทธิไสยวนิกาย ที่นับถือพระศิวะหรือพระอิศวรเป็นเทพเจ้าสูงสุดเช่นกัน การแสดงศรีพฤทเทศวรได้สะท้อนให้เห็นภาพชีวิตและวัฒนธรรมย้อนยุคไปราว หนึ่งพัน ปี ภายในเมืองสดุกอัมปึน เมืองอันเป็นที่ตั้งปราสาทสระกำแพงใหญ่หรือเทวาลัยศรีพฤทเทศวร ซึ่งในปัจจุบันก็คือดินแดนอันประกอบกันเป็นจังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง จารึกยังได้กล่าวว่าสดุกอัมปึนเป็นเมืองที่ขึ้นต่อเมืองวิเพทะหรือกุรุเกษตร ชุมชนใหญ่เชิงเขาพระวิหารที่ดูแลรักษาเทวาลัยศรีศิขเรศวร ถ้าเช่นนั้นแล้ว กุรุเกษตรคือพื้นที่ใดในปัจจุบัน
จากการศึกษาจากจารึกเขาพระวิหาร ซึ่ง ได้จารึกเมื่อครั้งสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งได้กล่าวถึงเมืองวิเพทะหรือเมืองกุรุเกษตร และจากการสำรวจหลายครั้งหลายครา ประกอบกับการศึกษาจากทางด้านธรณีวิทยา ทำให้ทราบว่าในเขตท้องที่อำเภอขุนหาญนั้นได้มีภูเขาไฟระเบิดซึ่งดับสนิทมาแล้วนับเป็นล้านปี จึงเชื่อได้ว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีหินบะซ้อนสลายตัวทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์และเหมาะแก่การเพาะปลูก ฉะนั้นบริเวณเมืองกุรุเกษตรหรือทุ่งกุรุเกษตรที่ได้กล่าวไว้ในจารึกเขาพระวิหารนั้นจึงน่าจะเป็นท้องที่บริเวณอำเภอกันทรลักษณ์อำเภอขุนหาญอำเภอขุขันธ์ซึ่งเป็นเขต ที่อยู่เชิงเขาพนมดงเร็กหรือดงรักแห่งนี้
กุรุเกษตร ทีวีสีกุรุเกษตรนี่ก็
สุรินทร์คล้ายจินดา
เหมือนกับ
ผู้ประพันธ์บทละครอิงประวัติศาสตร์ศรีพฤเทศวร
คนที่จะต้องปฏิบัติไม่ใช่เหมือนกับมีหน้าที่ต้องปฏิบัติ
สร้างตัวละครเทวีศรีกุรุเกษตรขึ้น
พระศิวะ พระศิวะองค์ที่นกจะต้อง
เสมือนเป็นภาพจำลองพิธีบวงสรวงที่ควรจะเป็นไปได้
รับใช้ปฏิบัติท่านนี้ชื่อว่า กมรเตชปตะศรีพฤเทศวร
ภายในเทวาลัยศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์ศิวเทพ
ตัวเองนั้นเดิมทีเป็นสาวพรหมจารี
โดยเลือกเฟ้นให้กฤษณาธรรมนนทกุล
เป็นลูกสาวของเจ้าเมือง
อดีตนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์
ชื่อว่า
ผู้มีสายเลือดศรีสะเกษโดยกำเนิดเป็นผู้สวมบท
เมืองวิเพทะ เจ้าเมืองท่านนั้นท่านท่านนั้นชื่อว่า ก็ในความคิดที่ว่าในความเชื่อทางศาสนา การบูชาบวงสรวง พระเจ้า มีการร่ายรำ ซึ่งจะต้องใช้ สตรีพรหมจารี จึงได้จับความเหล่านี้มาประมวลกันว่า ควรจะมีใครสักคนหนึ่งมาเป็นเทวีศรีกุรุเกษตร เป็นบาทบริจาริกาขององค์ศิวะเทพ